ข้อมูลแน่นด้วยนะ
ข้อมูลเยอะครับ
ค่ะเมื่อกี้ก็คุยกันมาตั้งเยอะแล้วก็ใช้มาทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่าพี่หนิวประทับใจแค่ไหน
เยอะ
เยอะใช่ไหมอ่ะเยอะงั้นเดี๋ยวให้พี่หนิวบอกทางบ้านดีกว่าบอกเกษตรกรทั่วประเทศเลยว่าพี่หนิวประทับใจยังไงแล้วถ้าหากวันนี้ยังมีหลายๆคนที่ยังไม่กล้าเหมือนพี่หนิวว่าตอนแรกอะซื้อไปแล้วก็ไปตั้งไว้บางคนก็ยังตั้งหลังตู้เย็นอยู่เลยก็มี
หมดเลยเนี่ย
อ่า
บอกพี่หนิวช่วยบอกเขาหน่อยเถอะค่ะว่า ให้เขาต้องทำยังไงเขาต้องคิดแบบไหนอย่างเงี้ยเหมือนที่พี่หนิวคิดเนี่ย
ไม่เนาะพูดถึงอ่ะมันใช้อันเนี้ยมันก็ลดต้นทุนอย่างนึงใช่ไหมแ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ล้วมันก็ไม่ต้องใช้หลายตัวคนงานเราเป็นต่างด้าวก็ใช้ได้
อืม
อืม
ใช่ไหม
อืมไม่สับสนใช่ไหมคือไม่เวียนหัวใช่ไหม
ใช่ มันครบเครื่องแล้วมันใช้ได้กับผลไม้ทุกชนิดอ่ะมัน
ใช่ครับ
อืม
ก็จบแล้วไงพูดถึงอ่ะของบ้านเราจะต้องเปิดตาด้วยแพ็คโคใช่ไหมทำสารอันเนี้ย
ค่ะค่ะ
อืม
เปิดตา2 เท่าโอ้โหมันออกแบบไม่เคยออกก็ออกเงี้ย
แต่อันนี้คือไม่ได้ทำสารใช่ไหม
ออกดกมาก ไม่คือเปิดตาของเขา2 เท่า2 ครั้งไงพูดถึงอ่ะ
ก็คือ2ชุด
ใช่สองชุด
ต่อน้ำ 1,000 ลิตร
ใช่สองเท่าสองครั้ง
ช่วงเปิดตาดอก
2 ครั้งก็คือห่างกันกี่วันคะเปิดตาดอกห่างกันกี่วัน
เปิดตาดอก เท่าไหร่7 วันป่ะจำไม่ได้แล้ว
7วัน
อ๋อ7 วัน
ประมาณนั้น
อยู่ที่ช่วงการให้น้ำครับ
แล้วก็
อ่ะ
โอเคก็คือ7วันแล้วก็ไม่ให้น้ำใช่ไหม
ใช่
อ๋อก็คือให้อดน้ำว่างั้น
ใช่ครับ
แล้วก็คือ7วันครั้งหนึ่ง7วันครั้งหนึ่งปรากฏมันก็ออกดอก
ออกดอกออกดกมากเลยเนี่ยออกแบบที่ไม่เคยออกก็ยังออกอ่ะถึงก็ไม่รู้นะ
อ๋อ ค่ะ แต่อันนี้คือใช้2ชุดแค่ตอนเปิดดอกอย่างเปิดตาดอกอย่างเดียวแต่หลังจากนั้นก็คือ
ใช่ ก็ใช้ปกติ
แต่นี้